โล what's up guys อยู่กับผมเชค Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ผมยังไม่รีวิวเครื่องบิน ผมยังไม่รีวิว part ผมยังไม่รีวิวอะไรเลย ผมจะมารีวิว SR ห้าหนึ่งหนึ่งสอง นะครับของจีน เจ้านี่ SR ห้าหนึ่งหนึ่งสองทับสามร้อย เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องของจีนพร้อมลำกล้องสอด สอง แบบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม และ สามร้อย มม เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ สองพันสิบสอง เจ้านี่มันจะยิงทั้งปืนระเบิดแล้วก็ไซโล missile ยิงเอาไว้ได้ด้วย ซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยน่ากลัวมากขึ้นนะฮะ เวลาโดนยิงเนี่ยเขามองเห็นว่าที่แม่งมาทั้งปืนระเบิดทั้ง missile เนี่ยหรือบางทีสแปมหลอกเป็น missile เนี่ยผมว่าเจ๋งมากเลยอันเนี้ยอนาคตอาจจะโดน nerf นะฮะ ก่อนที่จะโดน nerf เรามารีวิวก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง สำหรับเจ้านี่จะอยู่ในรางวัล Battle Pass นะครับเลเวล สามสิบหก ซึ่งมีประโยชน์มาก ๆ เลย ใครอยากได้เลยก็กดเติมซื้อไปเลย สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ประมาณนี้นะฮะ ใช่ป่าวะ ใช่ครับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย หรือจะเล่นจนถึงเวลนี้ก็ได้ โอเคสำหรับเจ้านี่นะฮะ ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากนะเฟี้ยวมาก เราไปดูstatus คร่าวๆของมันก่อน ถ้าในระบบเนี่ยนะฮะ ในเกมเนี่ยจะระบุความเสียหาย เจ็ดพันแปดร้อย นะฮะ พิสัย เก้าจุดห้า กิโล แล้วก็เวลาจุ หกจุดหกห้า วิ มีทั้งหมด สิบแปด ชิ้น เมื่อลองเปรียบกับของโหดในเกมนี้นะครับ ก็คือ เอช เจ เจ สามศูนย์แปดสามศูนย์ เนี่ย เจ้านี่มีจำนวนอาวุธเยอะกว่า แล้วก็damage เนี่ยก็โอเคเลย แล้วก็reload เร็วอ่ะด้วย ผมว่านะ เจ้าของใหม่เนี่ยมันติด meta มากเลยฮะ มันติดจนที่ว่าผมแบบว่าแม่งโกงเกิน อาวุธมันมีอะไรบ้างเราไปดูกันฮะ อ่ะ เรามาพูดถึงส่วนปืนระเบิดของเจ้านี่ก่อนนะฮะ เจ้านี่ปืนระเบิดของมันเนี่ยจะมีระยะยิงนะครับ เก้าจุดห้าสาม กิโลเลยนะ ยิงไกลมาก แล้วก็reload แค่ หกจุดหกห้า วิ รู้ไหมฮะ damage ต่อลูกเท่าไหร่ damage ต่อลูก สองพันหกร้อย ครับ มีการติด critical ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีระเบิดแรงกระจายเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบสาม damage แล้วก็ระยะประมาณ หนึ่งร้อย เมตรทำให้ burst หนึ่งของมันเนี่ยยิงออกไป หก ลูกเนี่ยจะทำ damage หรือว่า burst หนึ่งได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า เลย ซึ่งมีอาวุธของมัน สิบแปด ชุด คุณคิดสิครับว่ามันโกงแค่ไหน แล้วก็เวลาล็อกเป้าของมันเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีกดหันไปยิงได้เลย ก็คือ หนึ่ง วินั่นเองโคตรโกง ยังไม่จบเพียงเท่านั้น อาวุธอย่างที่สองของมันคือ missile ที่ออกจากไซโลกระบอกปืนมัน ยิงออกไปทั้งหมด สาม ลูก ลูกละ ห้าพันสองร้อย นะฮะ burst หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย เบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับ cooldown แล้วเนี่ย หกจุดหกห้า วิเหมือนกัน ระยะยิงเท่ากัน แล้วก็ missile มีความเร็ว สามร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดเก้า นอตซึ่งมันเร็วมาก แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ฮะ เดี๋ยวผมไปทำให้ดู เบ็ดเสร็จนะฮะ เจ้านี่อาวุธร้ายแรงที่สุดในจีนเนี่ย ตอนเนี้ยจะทำ damage burst หนึ่งประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โหดไหมฮะ ผมแค่เล่าแค่นี้ก็ว่าจะโหดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเราไปดูความโหดของมันมัน ผมจะเอามันเนี่ยไปติดกับลำนี้ฮะ แล้วไป test ให้ดูว่ามีแค่หนึ่งป้อมประสิทธิภาพจะขนาดไหนไปดูกันฮะ ยิงออกทั้งหมดสามลูก สามหมื่นหนึ่งเลยนะ หรือไม่ลง สามหมื่นสอง แรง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 โหแรงเลยอ่ะใกล้กว่านี้น่าจะหลุด เมื่อกี้อ่ะใกล้แล้วหลุด อ๋อเกือบหลุดแล้วอุ้ย นั่นไงหลุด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 ใกล้เกินจะหลุดจะหลุดลงน้ำหมดเลย เนี่ยลงน้ำหมดเลยแต่เมื่อกี้หลุดไปไหนไม่รู้ อ๋อแปลว่าข้อเสียมันคือห้ามบวกระยะใกล้แต่จะโดนปืนระเบิดแทน โอเค อุ้ย แสนสอง แต่โหลดเร็วน้อยแบงค์ไม่โหลดช้านะ อุ้ยแสนสองสี่ว่ะ ตึงๆทั้งนั้นตึงๆทั้งนั้นนะบอกเลยฮะบอกเลยตึงๆทั้งนั้น Counter Strike ฝั่งน้องฟิเกตของโลกไม่เท่าไหร่ไอ้ห่า Enterprise ไปอะไรมีเราโกงมาขนาดนี้เราต้องหาที่แคบเล่นแล้วแหละแล้ว ซี วี มันจะได้เปรียบเราเฮลิคอปเตอร์มา spot เซอร์คอนฉันจะได้ทำงานไหม เอ้ยเป็นเป้าให้ ซี วี แล้วนะเดี๋ยวพี่คุ้มกันให้เองนอน เรียบร้อยใครโดนมันน่ะเห็นแล้วเห็นศัตรูแล้วเห็นศัตรูแล้ว เฮ้ยฝั่งเขาก็มีเรือโหนวะ โดนยิงฟรี gaming ไว้หาเอ้ยมายังอ่ะ โอ้โอ้โหชนกูคว่ำเลย สมน้ำหน้า รับ missile แทนกูไปซะมีมีเรือขวาโผล่ งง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 โดนอะไรงง งง งงงงงง งงเลยกูโดนอะไรวะเฮ้ย งง <laughs> เออชุดเดียวหายสี่แสน งงเลย what the what the heck เป็นล้านบอกเลยเดี๋ยวติดกาปันอีกเป็นล้านนะฮะ ไอ้ห่าเอ้ยไม่ถึง ซี วี ใคร spot ซี วี ได้บ้างเนี่ย ไม่มีใคร spot ซี วี ได้ ปล่อยแล้วหางโกปล่อยแล้วจะเอา ซี วี ก่อน พี่มองไม่เห็น ซี วี พี่กำลังเล็งอยู่ โอ้โหระยะ spot แบบเล็กมากอะ่ะโดนข้างหลังเข้าแล้วแบงค์ เอ็งจัดการมันได้ไหมนี่ไงได้แล้ว พี่โดนข้างหลังเล่นเหรอดิ กำลังหลบอยู่ โอ้โห อ้ายแบงค์ตายเหรอ อ๋อชนะตึงอยู่เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปติดเป็นไต้ฝุ่นกับไอ้นี่ดีกว่าเป็น missile ทุกอย่างเลยให้แม่งงงเล่นๆ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่ป้องกันให้น้อนไม่ต้องห่วงใคร spot ดีกว่าทีมเราอ่ะไอ้ห่าไม่มีใคร spot ไอ้แบงค์โชคดีไม่มีใคร spot วะมีดิเพราะว่ามัน มันไม่มีแต่พี่มีอ่ะพี่วิ่งไป spot ให้มาแต่เองจะทันหรือเปล่านั่นไง ได้แค่นี้แหละเนาะหืม missile เป็นล้าน โอ้โห กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเฮียกูจะรอดยังไงวะเนี่ย ไอ้แบงค์เอาชีวิตให้รอดไอ้นอน ยากว่ะสู้ยากพี่พูดเลย ว่าไงไคโอไคโอแม่งห้าวว่ะ ติด ไว้แดกแม่งห้าวจัด เข้าได้เปล่า เข้าได้ไหมฮะโอเค โทษที สวยปัญหาคือเราจะจะจัดการเรือดำน้ำยังไง ไม่ไงหายไปดิ ได้เปรียบพี่ได้เปรียบตอนเนี้ย ได้เลย พี่ยิงแต่จรวดเลยอ่ะพี่แบบอารมณ์แบบยิงแต่จรวดอ่ะ เดี๋ยวพี่รับให้เดี๋ยวพี่รับให้ พี่ก็ยิงได้ <laughs> โคตรชิวเลย ไม่พี่ยิงไอ้หลังของข้างหลังได้ งอมเหรอ โอเค พี่คุมอยู่พี่คุมอยู่ มันอยู่ได้ไม่นานหรอก หิวเหรอหิวเหรอไอ้นอนหิวเหรอ จะเอานิวเคลียร์กูให้ได้เลยใช่ไหม ฮะ อื้อหือ งอมมา ปล่อยแฮมแชร์ไปก่อนเอาไคโอให้จบไปก่อน ห้าวเหลือเกินอ่าได้เวลาแล้ว ได้เวลาแฮมแชร์แล้ว ไม่ต้องแล้วมั้งจบแล้วมั้ง พี่ตบให้พี่ตบให้ ดันมาเลยดันมาเลย ดันมาเลยมันไม่กล้าออกหรอกแฮมแชร์ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวพี่เก็บงานให้ เฮ้ย damage แฮมแชร์แม่งแซงว่ะยังไงก็ต้องขึ้นไอ้น้องพี่รอได้สองนาทีอ่ะสามนาทีอ่ะรอเลย อ่าขึ้นแล้ว แปลสิ โอ้ยอดเลย อดเลย นี่เดินเก็บหนึ่งให้ดูเลยนี่เป็นไง ว่าไง งงงงโดนอะไรงงงง งงไอสัตว์งง งงอุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยกูงงเหมือนกันไอ้เหี้ยพายแม่งเอาไปโดนคนเลย
A few moments later.
เอาไปโดนคนเลงเลยทำไงดีวะโอ้โหกูไม่รอดตอมิโนเนี่ยโอ้โหจริงๆด้วย กูว่ากูว่ากูเข้าไปเซตมึงเลยดีกว่าซีวี มันเล่นนะมันเล่นนะมันเล่นนะ
<laughs> Yeah, boy.
มึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหม มึงจะวัดกับกูใช่ไหมเฮ้อหืมมึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหมฮะ มึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหม มึงจะวัดใช่ไหมเฮ้อมึงจะวัดใช่ไหมเฮ้อเฮ้อมึงจะวัดกับกูใช่ไหมเฮ้อ
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้ห่าเครื่องบินก็ตอมกูจังเลย ไหนวะเหมือนซ้ายพี่จะเจอชุดใหญ่ กำลังเข้าไปปะทะมีตามทันปะ ตามไม่ทันไม่กล้าออก นี่ยิงไปดิ อุ้ยมันยิงเฉียด ยิงเฉียดว้ายโดนเอเอฉันดิ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เอาแมสซายฮะ เอาไปแดกชิบหายไอ้แบงค์มาหน่อย ส่งตีนเป็นล้านเลยกูไม่น่ารอดแล้ว ไม่น่ารอดแล้วแบงค์ฝากลูกเมียพี่ด้วย โอ้โห โอ้โหออกไปเจอแมสซาขนาดนั้นทำตัวไม่ถูกเลยเอ็กห้าสิบเอ็ด ซ้ายเหรอซ้ายก็ซ้ายมา มา ใช่ ไม่รู้ เลี้ยวสิเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเร็ว ทำไมอ่ะ เฮียเวลเยอะจังวะ เดินหน้าไป ใช่มีความเร็วอะ ไปเร็ว โอ้โหเซอร์ไพรส์มาเซอร์พักเก็ ที่บอกกู ที่บอกอะไรกันครับเนี่ย สอนที่บอกอะไรกันครับเนี่ย ไปไปต่อไปต่อ ไปขวาไปขวา เอ้ยมันจะไปยิงซีวีเมาส์เร็วๆดิวิ่งเร็วๆดิ เร็วๆเห็นมันไหมเห็นมันไหมเห็นไหมนั่นน่ะ สปอตให้แล้วนี่ไงมันไปยิงซีวีแล้วเราไปยิงซีวีมันมั่ง เอา missouri ก่อน เครื่องบกเครื่องบินก็บีก็เปิดบ้าง <laughs> ไม่ได้ซีวีมันจะไปถึงซีวีเราแล้ว สวยสวยสวย เอาลายซีวีมาเลยเดี๋ยวพี่เดินเรือขวาเอง ไอพี่ไปเอาซีวีเลยใช่ไหมแล้วไม่เอา missouri ให้แตกอ่ะ อันแน่ซีวีอยู่นี่นี่เอง มึงไม่มากันซีวีเลยนะซีวีบอกมึงไม่มากันกูเลยนะ ซีวีบอกมึงไม่คิดจะกันกูเลยเหรอ โอ้โหมึงเอาไปแดกคนเดียวเลยอะสองลำอะ missile เป็นล้าน ไปอ่ะ ออกมามึงมาให้กูยิงมึงไม่ให้แอมแชร์ยิงทำไม ไอ้กูยิงนี่ โอ้โหดูแฮมแชร์ยิงยับเลยใช่ไหม